เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา รัสเซียได้เปิดฉากการโจมตีด้วยขีปนาวุธ โดยใช้เครื่องบินทิ้งระเบิด Tu-95 ที่บินจากฐานทัพอากาศเบลายา เป็นระยะทางกว่า สองพันสามร้อยหกสิบ ไมล์ ก่อนจะยิงขีปนาวุธ Kh-101 ใกล้เมือง Engels การเปลี่ยนกลยุทธ์การโจมตีระยะไกล ในคืนวันที่ สิบแปด กรกฎาคม รัสเซียได้ทำการโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยไกล ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการปฏิบัติการของเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ จากข้อมูลข่าวกรองแบบเปิด Open Source Intelligence ของ เอ เอ็ม เค Mapping พบว่าเครื่องบินทิ้งระเบิด Tu-95 สองลำ ได้บินขึ้นจากฐานทัพอากาศเบลายาในเขต Irkutsk Oblast ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนยูเครนประมาณ สองพันสามร้อยหกสิบ ไมล์ โดยมีเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ Il-78 คอยสนับสนุน หลังจากบินข้ามพื้นที่ส่วนใหญ่ของรัสเซีย เครื่องบินเหล่านี้ได้ยิงขีปนาวุธร่อน Kh-101 ประมาณ เก้า ลูกจากเขตยิงปกติใกล้เมือง Engels ในเขต Saratov Oblast การเคลื่อนไหวนี้บ่งชี้ถึงกลยุทธ์ที่กำลังพัฒนาของรัสเซียที่มุ่งเป้าไปที่การสร้างความซับซ้อนในการตรวจจับและการโต้ตอบของยูเครน การโจมตีพิสัยไกลของรัสเซียจากอีคุสก์ฐานทัพอากาศเบลายา ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอีคุสโอบลัสที่ห่างไกล ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่คาดคิดของการปฏิบัติการขีปนาวุธที่ซับซ้อนของรัสเซีย เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ Tu-95MS สองลำ ซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านขีดความสามารถในการบินระยะไกล ได้บินขึ้นจากฐานทัพที่อยู่ห่างไกลแห่งนี้ ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนยูเครนประมาณ สองพันสามร้อยหกสิบ ไมล์ เครื่องบินทิ้งระเบิดเหล่านี้บินพร้อมกับเครื่องบินเติมเชื้อเพลิง Il-78 สองลำ ซึ่งทำหน้าที่เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำให้เครื่องบินทิ้งระเบิดสามารถบินได้ไกลถึง สามพันแปดร้อย กิโลเมตรทั่วดินแดนรัสเซีย เส้นทางการบินที่ยาวนานนี้สิ้นสุดลงด้วยการยิงขีปนาวุธร่อน Kh-101 ประมาณ เก้า ลูก จากเขตยิงที่กำหนดไว้ใกล้เมือง Engels ในเขต Saratov Oblast ซึ่งเป็นภูมิภาคที่มักใช้สำหรับปฏิบัติการดังกล่าว Tu-95MS ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ใช้งานมาตั้งแต่สมัยสงครามเย็น ถูกออกแบบมาสำหรับภารกิจระยะไกล และการทำงานร่วมกับเครื่องบินเติมเชื้อเพลิง Il-78 ทำให้สามารถเดินทางระยะไกลนี้ได้โดยไม่ต้องลงจอดระหว่างทาง หลังจากปล่อยขีปนาวุธแล้ว ทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องบินเติมเชื้อเพลิง ได้ลงจอดที่ฐานทัพอากาศเองเจลสองเพื่อเสร็จสิ้นภารกิจ ปฏิบัติการนี้เน้นย้ำถึงความสามารถของรัสเซียในการแสดงแสนยานุภาพจากส่วนลึกของดินแดน โดยอาศัยระยะทางที่กว้างใหญ่และการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ เพื่อรักษาความยืดหยุ่นเชิงยุทธศาสตร์ การเลือกใช้ฐานทัพอากาศเบลายาซึ่งอยู่ห่างไกลจากเขตความขัดแย้ง แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ของรัสเซียโดยจงใจ ซึ่งน่าจะมุ่งเป้าไปที่การท้าทายระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน โดยการสร้างความไม่แน่นอนในจุดกำเนิดของการโจมตี การเคลื่อนไหวดังกล่าว สร้างความซับซ้อนในการติดตามและการตอบโต้ เนื่องจากเส้นทางการบินที่ยาวนาน และการประจำการในพื้นที่ห่างไกล ทำให้การเคลื่อนไหวของเครื่องบินทิ้งระเบิดไม่สามารถตรวจจับได้จนกว่าจะถึงตำแหน่งยิง แนวทางที่กำลังพัฒนานี้สะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัวอย่างต่อเนื่องของรัสเซียในการโจมตีทางอากาศ โดยมีเป้าหมายเพื่อทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถคาดเดาได้ ในขณะที่เพิ่มขอบเขตการปฏิบัติการของเครื่องบินทิ้งระเบิดที่เก่าแก่แต่ยังคงมีประสิทธิภาพให้ได้มากที่สุด รายละเอียดการปฏิบัติการ การโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซียเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม แสดงให้เห็นถึงปฏิบัติการระยะไกลที่วางแผนไว้อย่างพิถีพิถัน เครื่องบินทิ้งระเบิด Tu-95MS สองลำ ที่บินขึ้นจากฐานทัพอากาศเบลยา ได้บินข้ามพื้นที่ภายในของรัสเซีย เป็นระยะทางประมาณ สองพันสามร้อยหกสิบ ไมล์ การบินระยะไกลนี้อาศัยการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศจากเครื่องบินเติมเชื้อเพลิง Il-78 สองลำ ซึ่งทำหน้าที่เติมเชื้อเพลิงเพื่อให้เครื่องบินทิ้งระเบิดสามารถเดินทางต่อไปได้ เครื่องบิน Il-78 ซึ่งติดตั้ง technolog การเติมเชื้อเพลิงขั้นสูง ช่วยให้ Tu-95 สามารถรักษาการบินในระดับความสูงได้นานหลายชั่วโมง ทำให้มั่นใจได้ถึงความยาวนานของภารกิจโดยไม่ต้องลงจอดระหว่างทาง เมื่อมาถึงเหนือเขตแอนเกิลส์ในซาราดอฟโอบลาสต์ เครื่องบินทิ้งระเบิดได้ปล่อยขีปนาวุธร่อน Kh-101 ประมาณ เก้า ลูก ขีปนาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อการล่องหนและความแม่นยำ มีระยะยิงเกิน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ไมล์ และใช้ระบบนำทางเฉื่อยและดาวเทียมที่ซับซ้อนเพื่อโจมตีเป้าหมายที่มีมูลค่าสูง แม้ว่าเขตเป้าหมายเฉพาะในยูเครนจะยังไม่ได้รับการยืนยันโดยข้อมูลข่าวกรองแบบเปิด แต่ขีปนาวุธ Kh-101 มักจะถูกใช้กับสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ เช่นฐานทัพทหาร หรือโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อขัดขวางการปฏิบัติการ การขาดความชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายนี้บ่งชี้ถึงความตั้งใจของรัสเซีย ทำให้การเตรียมการป้องกันของยูเครนซับซ้อนขึ้น หลังจากปฏิบัติการเครื่องบิน Tu-95 และ Il-78 ได้ลงจอดที่ฐานทัพอากาศ เอนเคล สอง ซึ่งเป็นฐานทัพสำคัญสำหรับการบินเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซีย เพื่อให้มั่นใจในการกู้คืนและบำรุงรักษาอย่างปลอดภัย ความซับซ้อนของปฏิบัติการนี้ซึ่งครอบคลุมระยะทางหลายพันไมล์ การประสานงานการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และการโจมตีด้วยขีปนาวุธที่แม่นยำ เน้นย้ำถึงการมุ่งเน้นของรัสเซียในเรื่องความยืดหยุ่นในการปฏิบัติงาน ด้วยการเริ่มภารกิจจากฐานทัพที่อยู่ห่างไกล รัสเซียน่าจะทดสอบความสามารถในการแสดงแสนยานุภาพในขณะที่ตรวจสอบจุดอ่อนของระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน กลยุทธ์นี้ขยายขีดความสามารถของกองเรือเครื่องบินทิ้งระเบิดที่เก่าแก่ โดยเน้นย้ำถึงความสามารถในการปรับตัวในการโจมตีระยะไกล การใช้ Engels เป็นเขตยิงร่วมกับการจัดเตรียมจากเบลายาที่อยู่ห่างไกล เน้นย้ำถึงความตั้งใจของรัสเซียที่จะทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถคาดเดาได้ บังคับให้ระบบตรวจจับต้องปรับเทียบใหม่อย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติการดังกล่าวส่งสัญญาณถึงความพยายามอย่างจงใจที่จะรักษาความกดดันผ่านการโจมตีทางอากาศที่ไม่คาดคิดและมีผลกระทบสูงท้าทายความสามารถของยูเครนในการคาดการณ์และตอบโต้ภัยคุกคามนัยยะทางยุทธวิธีการโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซียจากฐานทัพอากาศเบลายาส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างจงใจในภูมิศาสตร์โดยย้ายปฏิบัติการไปยังฐานทัพทางตะวันออกที่อยู่ห่างไกลจากสนามบินทางตะวันตกแบบดั้งเดิม การย้ายที่ตั้งนี้ทำให้รัสเซียมีแนวทางการโจมตีที่หลากหลายมากขึ้นบังคับให้คู่ต่อสู้ต้องเฝ้าระวังพื้นที่ที่กว้างขึ้นด้วยการประจำการเครื่องบินทิ้งระเบิดห่าง สองพันสามร้อยหกสิบ ไมล์จากเขตความขัดแย้งรัสเซียใช้กลยุทธ์การสร้างความสับสนโดยมีเป้าหมายที่จะบดบังรูปแบบการปฏิบัติงานของตนความไม่แน่นอนนี้ทำให้การติดตามซับซ้อนขึ้นเนื่องจากระบบเรดาร์และข่าวกรองของยูเครนจะต้องพิจารณาถึงการยิงจากภูมิภาคที่ไม่คาดคิดทำให้ขีดความสามารถในการเฝ้าระวังของยูเครนไกลออกไปการใช้ฐานทัพที่อยู่ห่างไกลยังเป็นกลยุทธ์ลดความเสี่ยงสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซีย การวางตำแหน่ง Tu-95 ให้ห่างไกลจากระยะทำการของยูเครนช่วยลดการเปิดเผยต่อการโจมตีตอบโต้หรือการโจมตีด้วยโดรนที่เคยพุ่งเป้าไปที่ฐานทัพอากาศใกล้ชายแดนก่อนหน้านี้แนวทางนี้ช่วยรักษาเครื่องบินทิ้งระเบิดที่เก่าแก่แต่มีคุณค่าของรัสเซียนอกจากนี้เส้นทางการบินที่ยาวนานขึ้นซึ่งเป็นไปได้ด้วยเครื่องบินเติมเชื้อเพลิง Il-78 ทำให้เครื่องบินทิ้งระเบิดสามารถเข้าใกล้เขตยิงในเส้นทางที่ซับซ้อนปกปิดความตั้งใจจนถึงนาทีสุดท้ายสำหรับระบบเตือนภัยล่วงหน้าของยูเครนสิ่งนี้สร้างความท้าทายอย่างมากการตรวจจับเครื่องบินจากฐานทัพที่อยู่ไกลถึงเขตอีครุสโอบลาสจำเป็นต้องมีการขยายขอบเขตการครอบคลุมของเรดาร์และข่าวกรองแบบเรียลไทม์ซึ่งทำให้ทรัพยากรที่มุ่งเน้นการตรวจสอบภัยคุกคามที่อยู่ใกล้เคียงอยู่แล้วตึงตัวความคลุมเครือในการปฏิบัติงานในระดับนี้รัสเซียมีเป้าหมายที่จะกัดกร่อนความเชื่อมั่นในความสามารถของยูเครนในการคาดการณ์การโจมตีสร้างภาระทางจิตวิทยาและโลจิสติกส์การเคลื่อนไหวที่คำนวณได้นี้สะท้อนให้เห็นถึงกลยุทธ์ที่กว้างขึ้นเพื่อรักษาความคิดริเริ่มโดยใช้ความลึกทางภูมิศาสตร์เพื่อรักษาโมเมนตัมการรุกในขณะที่ลดช่องโหว่ต่อสินทรัพย์การบินที่สำคัญวิวัฒนาการเชิงกลยุทธ์ในการโจมตีทางอากาศของรัสเซียการใช้ฐานทัพอากาศเบลายาที่ไม่เคยมีมาก่อนเป็นจุดยิงสำหรับการโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยไกล ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในกลยุทธ์ทางอากาศของรัสเซีย โดยการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด Tu-95MS จากตำแหน่งทางตะวันออกที่ห่างไกล รัสเซียได้แสดงให้เห็นถึงความเต็มใจที่จะใช้ความลึกของดินแดนอันกว้างใหญ่ เพื่อเพิ่มความไม่แน่นอนในการปฏิบัติงาน วิวัฒนาการทางยุทธวิธีนี้บ่งชี้ถึงการเคลื่อนไหวอย่างจงใจ เพื่อกระจายจุดกำเนิดของการโจมตี ทำให้การคำนวณเชิงยุทธศาสตร์สำหรับยูเครนและพันธมิตรซับซ้อนขึ้น นัยยะที่กว้างขึ้นสำหรับการโจมตีของรัสเซียในอนาคตนั้นลึกซึ้ง ด้วยการใช้ฐานทัพที่อยู่ห่างไกล รัสเซียสามารถลดความเปราะบางของกองบินเครื่องบินทิ้งระเบิด ต่อการโจมตีตอบโต้ของยูเครน รักษาทรัพย์สินที่สำคัญในขณะที่ยังคงรักษาแรงกดดันในการรุก แนวทางนี้อาจนำไปสู่ขั้นตอนใหม่ของการปฏิบัติการที่รัสเซียหมุนเวียนจุดยิงข้ามภูมิศาสตร์ที่กว้างใหญ่ บังคับให้คู่ต่อสู้ต้องขยายทรัพยากรป้องกันภัยทางอากาศที่ตึงเครียดอยู่แล้วออกไป กลยุทธ์ดังกล่าวยังอาจสนับสนุนให้รัสเซียทดลองเส้นทางการบินที่หลากหลาย หรือรูปแบบการโจมตีแบบผสมผสาน โดยการรวมภารกิจล่อหรือการยิงพร้อมกันจากหลายภูมิภาค เพื่อทำให้ระบบตรวจจับทำงานล้นมือ ผลกระทบทางจิตวิทยาต่อยูเครน การโจมตีที่อาจจะมาจากที่ใดก็ได้ในพรมแดนรัสเซีย อาจทำให้ขวัญกำลังใจ และการจัดสรรทรัพยากรตึงเครียดขึ้น เมื่อมองไปข้างหน้า ปฏิบัติการนี้อาจส่งสัญญาณถึงความตั้งใจของรัสเซียที่จะปรับปรุงกลยุทธ์ทางอากาศ โดยผสมผสานแพลตฟอร์มเก่าเข้ากับยุทธวิธีที่เป็นนวัตกรรมใหม่เพื่อรักษาแรงกดดัน ในขณะที่รัสเซียปรับตัว ยูเครนและพันธมิตรจะต้องให้ความสำคัญกับการป้องกันที่คล่องตัว และขับเคลื่อนด้วยข่าวกรอง เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามทางอากาศที่มีพลวัตและเข้าใจยากมากขึ้น เน้นย้ำถึงความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นของขอบเขตทางอากาศของความขัดแย้ง